หนึ่งเคล็ดลับในการ ไลฟ์สดนะคะ การไลฟ์สดนะคะเป็นเคล็ดลับง่ายๆมากเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้าวันนี้เราไม่เอาหน้าตัวเองออกมา ในบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องเก่งในเรื่องการทำภาพค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราทำภาพไม่เก่งรอจาก ภาพบริษัทนะคะ อยากจะมาแสดงตัวตนนะคะ โดยการออกหน้ากล้องโดยการไลฟ์สดนะคะ อันดับแรกนะคะ นอกจากคุณสร้างเพจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่หน้าเพจของเรานะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะ สลับเอาไว้ไลฟ์สดนะคะ ซึ่งคอนเทนต์ตรงนี้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆวิชามารนะคะ เราก็ มีอยู่ด้านบนนะคะ คือไฟเพิ่มความสว่างให้กับตัวเราค่ะ ยิ่งเราสว่างเสียงชัดเจนนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆในการไลฟ์สดเลยนะคะ จะทำให้คนนะคะ ฟังเรารู้เรื่องหนึ่งแสง ภาพ เสียง สิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งง่ายๆนะคะ ลองนำไปดูลองใช้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ